สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มาเก็บสตรอเบอรี่ในสวนหลังบ้านกันค่ะ วันนี้แดดออกนะคะ หลังจากที่สวีเดนฝนตกติดกันสามวัน วันที่สี่แดดมาค่ะวันนี้ ได้ฤกษ์ได้ยามเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ตัดผิด ตัดผิด ตัดเจอลูกสตรอเบอรี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลวดชิม เอ่อ ดอกที่ยังไม่สุก เอ้ย ลูกที่ยังไม่สุก เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัดใบออกไปจนอยู่ในระดับที่พอใจแล้วนะคะ มองเห็นลูกสตรอเบอรี่แล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ อันนี้ตัดออกนะคะ ยอดนี้นะคะ ถ้าไม่ตัดออกเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปเลื้อยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปแตกรากไปเกาะที่ดินนะคะ เนี่ยมันจะเลื้อยมาแล้วก็พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็จะลงไปเกาะอยู่ที่ดิน แล้วก็เกิดเป็นราก แล้วก็เกิดเป็นต้นใหม่ตรงนี้ แต่ว่าเราไม่เอานะ เราจะตัดออกค่ะ ตรงนี้ ทีนี้เราก็มาเก็บกันเลยค่ะ ลูกที่มีรอยเจาะรอยกินของแมลงก็ไม่เป็นไรนะคะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งอีกทีนึงเนาะ อันนี้ตัดผิด ตัดผิดค่ะ นึกว่าตัดใบที่ไหนได้ ตัดโดนช่อหนึ่งสตรอเบอรี่มีสามลูกค่ะ จะได้ลวดชิมลูกดิบ มันสุกไม่พร้อมกันนะคะ เราก็เก็บแต่ลูกแดงมาก่อนนะ ปีที่แล้วก็เก็บแล้วก็ส่วนที่เหลือจากการกินก็เอาไปแช่ช่องแช่แข็งนะคะ ซึ่งก็ เป็นวิธีการถนอมที่ดีมากๆเลยค่ะ พอถึงเวลาจะกิน เราก็หยิบออกจากช่องแช่แข็งมาแล้วก็ มาอุ่นไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะ นุ่มค่ะ อุ่นแป๊บเดียว แล้วแต่ว่าเราต้องการกินแบบนุ่มมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่ารักจัง <laughs> เหมือนตุ๊กตาเลย ส่วนตัวก็จะชอบอุ่นแป๊บเดียวนะคะ อันนี้เสียหายเยอะเกิน เราจะเอาวางไว้ นอกแปลงแบบนี้นะคะ โยนไว้แถวนี้แหละ เดี๋ยวให้นกมากินต่อ อันนี้เป็นกระจุกเลยดูดิ เป็นกระจุกเลย เดี๋ยวไปแต่งทีหลังนะ เดี๋ยวตกแต่งทีหลัง ปีนี้ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยการกินของแมลงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการ ปู ด้วยผ้าขาวบางนะ ถ้าปูข้าวผ้าขาวบางแมลงเขาก็จะ เข้าไม่ค่อยถึง มันก็จะไม่ค่อยเสียหาย แต่ไม่เป็นไรหรอก แบ่งๆกันกินกับแมลง ปีนี้รู้สึกว่าหน้าตาเขาค่อนข้าง แปลกประหลาดบางลูกเห็นไหม มันยื่นยาวออกมา แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะลูกใหญ่ ลูกที่ใหญ่รู้สึกว่าจะใหญ่ ดกอยู่ค่ะ รู้สึกว่าจะเข้าปีที่สามแล้ว เสร็จฤดูกาลนี้เราจะรื้อนะคะ รื้อปลูกใหม่ เวลาเรารื้อปลูกใหม่เราก็จะ เนี่ย อย่างหลุมหนึ่งมันมีสักสี่ห้าต้นสิบต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเกินค่ะ เราก็จะเอาออก ให้เหลือต้นที่สวยที่สุดก็คือต้นอ่อนๆนะ ต้นแก่ไม่เอา เหลือต้นอ่อนๆเนี่ยไว้สักสองต้นก็พอนะ แต่เราจะรอจน เก็บเกี่ยวให้เสร็จก่อนนะ ใหญ่มาก ปีนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าปีที่แล้ว โอ้ย เกือบ เกือบค่ะ เกือบ อ่ะ ทีนี้ไปเก็บฟากนู้นอีกนิดนึง ใหญ่จนต้องเก็บทีละลูก สองลูกจับไม่ จับไม่หมด สวยมากเลย รู้สึกว่าปีนี้ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเยอะกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า อาจจะมีการใส่ปุ๋ยที่สม่ำเสมอกว่าปีที่แล้ว ก็สุดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ แปลงนี้ได้เท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงเล็กด้วย แปลงเล็ก ก็คือแปลงนู้น นี่ก็คือแปลงใหญ่ได้เท่านี้ ก็มีลูกเล็กอยู่นะ ไอ้ลูกเล็กปะลูกสุกนะ ไอ้เล็กนะมันเล็กอยู่แล้วแหละ <laughs> เล็กนะมันเล็กอยู่แล้วแหละ ปีแรกเขาจะยังไม่ค่อยดก ปีที่สอง ปีที่สามเนี่ยเขาจะดก เอ้ย อันนี้เหมือนกลวงนะ เพราะมันเบาวิวเลย ไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวให้นกมาแทะกินต่อ ลูกสุดท้ายของวันนี้ค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ สตรอเบอรี่ที่เก็บมาได้ในวันนี้นะคะ แปลงสตรอเบอรี่ของเราตอนนี้ก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็มาเก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ ทยอยเก็บเพราะว่ามันแดงไม่เท่า มันแดงไม่พร้อมกัน ดอกทานตะวันก็กำลังบานกำลังสวยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากคลิปสตรอเบอรี่คลิปนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ